นี่มาอาบน้ำมีแม่กับลูกสองคน มาอาบน้ำอยู่ทะเลค่ะ แม่กับลูกสองคนอยู่นะคะ มินน่ะ ตอนนี้ความร้อนของฟินแลนด์ค่ะหน้าร้อนฟินแลนด์ตอนนี้มี
แม่ เราไปเอา
หนองน้ำนี่มีแต่แม่กับลูกค่ะ ค่ะ
ไปเอาน้ำแล้วก็ฉีกใส่เฮียกะ
เออ ไปเอาได้ลูกค่ะ แม่แม่นี่แม่กับลูกมาเล่นน้ำกันสองคนกันเหลวมาน้ำเรามีเอ่อเห็ดยำยำอ่ามาม่าใส่ปลาหมึกยำทะเลเหรอวะเออมากินกันกับแม่กับลูก คนว่าใครมีค่ะมื้อนี้สงสัยคนคือสิว่าเห็นหมา อยู่หนองน้ำกาลีนานะคะ บรรยากาศดีดีของฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้า ตอนนี้กำลังพาลูกมาอาบน้ำ